สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เก้าโมงยี่สิบห้า แบบนี้พบกันเช่นเคยครับ ยอดเชฟไทยทางช่อง ห้า ท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนแล้วนะครับ ยังอยู่ในธีมของเส้นเหมือนเดิมครับ มีหนึ่งเมนูแรกก็คือเป็นบะหมี่ผัดถังแตกครับ เมนูที่สองก็จะเป็นขนมเบื้องยวนครับ ซึ่งทั้งสองเมนูเนี่ยมีวัตถุดิบจัดเต็มเลยครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่า ผมจะมานำเสนอวิธีการเตรียมวิธีการปรุงอย่างถูกต้อง ท่านผู้ชมจะได้ทำได้อย่างเรียกว่าสบายใจครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปตลาดไปซื้อเครื่องเตรียมบะหมี่ถังแตกกันก่อน แล้วกลับมาทำทั้งสองเมนูเลยครับ ตามผมมาเลยครับ มาร้านผักแล้วท่านผู้ชมครับ หากุ้ยช่ายหน่อย มีไหมกุ้ยช่ายอ่ะ อ้าวได้แล้วกุ้ยช่ายท่านผู้ชมครับเท่าไหร่ ยี่สิบบาทอ่ะจ่ายตังค์ยี่สิบบาท กุ้ยช่าย ได้แล้วท่านผู้ชมครับสำหรับบะหมี่ผัดถังแตกครับท่านผู้ชมครับตามมาเลยครับ ไปตลาดกลับมาเรียบร้อยได้ใบกุ้ยช่ายท่านผู้ชมครับได้ใบกุ้ยช่ายมาฝากเราจะทำบะหมี่ผัดแบบคนจนเหมือนกับเราเรียกว่าถังแตกบะหมี่ถังแตกคือไม่ต้องใส่เนื้อสัตว์แต่เราจะผัดยังไงให้อร่อยเดี๋ยวมาดูกันครับก่อนอื่นเลยเราต้องเลือกซื้อบะหมี่ก่อนท่านผู้ชมครับมีบะหมี่หลายอย่างอยู่ในท้องตลาดท่านผู้ชมเลือกซื้อเอาบะหมี่เหลืองแบบนี้เส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นฝอยเส้นอะไรเอาตามใจชอบเลยแต่เวลาท่านผู้ชมซื้อเนี่ย ถ้ายังไม่ใช้เก็บไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมซื้อยังไงมาอย่างนั้นอยู่ได้นานเลยครับแต่เวลาจะใช้ท่านผู้ชมก็หยิบมา อยู่ในตู้สี่องศามันจะไม่แข็งนะครับเราก็อย่างนี้ไม่ต้องกลัวมันหักนะครับเพราะว่ามันมันถูกฝุ่นแป้ง ผสมแล้วก็ทำให้เขาแยกเส้นออกมาแบบนี้เราก็แยกเส้นออกมาง่ายๆแล้วก็ฝุ่นแป้งก็จะตกลงมาแบบนี้นะครับเวลาลวกเหมือนกันท่านผู้ชมครับพอทำแบบนี้เสร็จแล้วน้ำเดือดใส่บะหมี่ลงไปให้พล่านนะครับแล้วตักขึ้นใส่น้ำเย็นแล้วก็พักเอาไว้ในสูตรผมคือพักเอาไว้นะครับแล้วจากนั้นเคล้าด้วยซีอิ๊วดำท่านผู้ชมครับแล้วก็เราค่อยไปผัดทีหลังโอเคไชโป๊ครับท่านผู้ชมครับไชโป๊ที่ซื้อเนี่ยผมเลือกซื้อแบบเป็นหัวหัวแบบนี้คือไชเท้าดองนั่นแหละครับดองแบบเค็มกับแบบหวานผมเลือกเค็มมานะครับท่านผู้ชมครับเวลาไปเลือกเนี่ยมันจะมีแบบเส้นแบบสับแบบหัวทั้งหัวแบบนี้ที่เลือกแบบหัวแบบนี้มาทั้งหัวเนี่ยเพราะว่าเราจะได้เห็นทั้งหัวครับว่าเขาสะอาดสะอ้านขนาดไหนแล้วก็มีอะไรปนมาบ้างเราก็ไม่รู้ถ้าเป็นเส้นๆหรือเป็นสับๆนะเอาเป็นหัวอย่างนี้ดีกว่าแล้วเรามาสับเองเราก็เลือกเค็มหน่อยแล้วเดี๋ยวเราเวลาจะสับเองถ้ามันเค็มมากเราก็ไปล้างน้ำบี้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 หน่อยแล้วค่อยมาสับให้ละเอียดนะครับก็จะลดความเค็มลงไปหน่อยแต่ก็จะหอมเวลาเราผัดแต่ถ้าท่านผู้ชมเวลาเลือกเนี่ยเลือกให้สีที่เขาเหมือนแห้งอย่างเงี้ยไม่แฉะนะครับแห้งไม่แฉะแล้วสีไม่คล้ำเกินไปเพราะคล้ำไปก็คืออายุนานเวลาหมักนานมันก็จะเปลี่ยนสีคล้ำลงไปเรื่อยๆซื้อแบบเลือกสีใสสะอาดอย่างนี้แหละครับและแห้งๆเราเอามาซอยนะท่านผู้ชมซอยบางๆแบบนี้นะ แล้วเราก็เอามาผัดกับไข่ไม่ต้องเอาแบบเส้นก็ได้แบบนี้ซอยแล้วผัดกับไข่ก็อร่อยท่านผู้ชมหรือว่าเราจะใส่ลงไปในซุปตุ๋นกระดูกก็ได้นะครับหรือว่าจะซอยเส้นผัดไข่ก็แล้วแต่เลยแต่ผมน่ะซื้อแบบหัวแบบนี้สะอาดสะอ้านแล้วก็ใช้ได้ดีเลยท่านผู้ชมครับพูดถึงกุ้ยช่ายผมไปเลือกดูจากตลาดเมื่อกี้ถ้าเห็นผมเลือกเนี่ยมันจะมีใบเสียใบอะไรเงี้ยเราก็ต้องเลือกดูนะครับแล้วก็หยิบออกซะอย่างนี้นะครับแบบนี้ถ้าท่านผู้ชมซื้อ ก็เลือกให้เขาสดโคนเขียวใบเขียวแบบนี้ใช้ได้แต่ถ้าท่านผู้ชมซื้อมาแล้วอยากจะเก็บก็เก็บแบบนี้ห่อเอาไว้ห่อกระดาษเอาไว้นะครับแล้วในตู้เย็นแต่เวลาใช้ท่านผู้ชมก็เอาเอาหนังสติ๊กนี่ออกแล้วก็แช่น้ำไว้นะครับหรือจะตัดเป็นท่อนๆล้างให้สะอาดก่อนแล้วตัดเป็นท่อนๆแล้วก็แช่น้ำไว้มันก็จะเด้งแล้วก็แข็งตัวขึ้นแล้วก็เหมือนกับมันสดอีกรอบนึงนะครับก็อย่างนั้นคือวิธีการที่เราจะใช้กุ้ยช่ายอย่างได้ดีนั้นเลือกให้ดีโคนต้องสดหมดนะครับไม่มีเปลือกด้านนอกเหม็นดมก็จะรู้นะครับท่านผู้ชมเขาเก็บแฉะเก็บแห้งเนี่ยดมได้เลย ถ้ามันมีกลิ่นเหม็นเหม็นเน่าเน่ามันเหมือนเหมือนเหมือนผักเน่าอ่ะอย่างนั้นแหละไม่ต้องซื้อมานะครับเอาสดหอมนะครับเป็นใช้ได้ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีถังแตกเราเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาครับ ท่านผู้ชมครับผมเตรียมตรงนี้เรียบร้อยแล้วผมหั่นเต้าหู้ผมมีกุ้ยช่ายมีถั่วงอกมีไชโป๊ผมจะสับไชโป๊หน่อยท่านผู้ชมครับ ก็ออกเค็มนิดนิดนั้นไชโป๊เนี่ย ผมก็จะสับหยาบๆท่านผู้ชมครับไม่ฝอยมากอันนี้คือซอยนะครับจากนั้นเสร็จแล้วก็จะสับ ในกระทะ เราก็จะมีน้ำมันท่านผู้ชมครับ แต่ว่าน้ำกำลังเดือดผมจะต้องใส่บะหมี่ผมลงไป มีบะหมี่ผมลงไปในนี้น้ำเดือดๆเราก็โคนอย่างนี้ เราก็ขอดูหน่อยครับให้มันสุกอ่าสุกเนี่ยแบบสุกแล้วมันเด้งเด้งกับตะเกียบเนี่ยท่านผู้ชมครับมันจะเด้งเด้งเลยเอาละสุกแบบนี้พอครับเพราะเดี๋ยวจะแฉะกันไปผมเอา ตะแกรงของผมเสร็จแล้วผมก็จะผ่านน้ำเย็นหน่อยครับท่านผู้ชมครับ ผ่านน้ำเย็นเรียบร้อยผมก็จะวางให้เขาสะเด็ดน้ำหน่อย เสร็จแล้วก็จะอยู่ในจะอยู่ใน ชามอย่างนี้โอ้โห นี่ท่านผู้ชมครับ พออยู่ในชามแล้ว ให้เป็นอย่างเงี้ยเห็นนะฮะ เส้นไม่ติดกันอย่างนี้แล้วผมก็จะมีซีอิ๊วดำครับท่านผู้ชมครับใส่นิดนึงอึ๊บอึ๊บเขาซีอิ๊วดำหน่อยครับในกระทะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีน้ำมันให้ร้อนแล้วก็จะใส่กระเทียมครับ เราก็จะเจียวกระเทียมครับ กระเทียมเจียวพอเริ่มหอมเนี่ยผมก็จะใส่นี่แล้วก็ใส่เต้าหู้ครับผัดให้เขาผัดให้เขาหอมหน่อย ผัดไว้เส้นเนี่ยระหว่างที่เรารอเนี่ยขอใส่น้ำมันไปนิดหน่อยท่านผู้ชมครับ แล้วก็ เขาเขาอย่างนี้ครับนี่เพื่อไม่ให้ติดกันแต่ในกระทะเรากำลังหอมเลยครับ ผมเพิ่มความจัดจ้านหน่อยท่านผู้ชมครับผมใส่พริกนะครับใส่พริกขี้หนูลงไปหน่อย ผัดให้กระเทียมเต้าหู้แล้วก็ ไชโป๊ของเรา หอมพร้อมกับพริกตรงนี้นะครับ พอหอมแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับผมใส่ไข่ ใส่ไข่ให้หอมมากขึ้นแล้วผมก็ใส่ถั่วงอก แล้วผมก็จะมี เส้นที่เราใส่ซีอิ๊วเอาไว้ครับผัด ปรุงรสละครับผมมีพริกไทยครับท่านผู้ชมครับพริกไทย ผมมีน้ำตาลทรายนิดหน่อย ผมมีถั่วลิสง แล้วผมก็จะมีน้ำปลาครับท่านผู้ชมครับ อืม อืมหอมเลยครับ ผัดให้ถั่วงอกสุกตามใจเลยนะครับกุ้ยช่ายสุก เรียบร้อยเราก็จะมีกุ้งแห้งครับ กุ้งแห้งที่เราทอดกรอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้เอาละครับเรียบร้อย ถั่วโรยหน้าหน่อยนี่บะหมี่ผัดถังแตกครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชิมกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่ว่าหอมแน่นอนครับ ชิมก่อนครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับลองไปทำดูอร่อยที่สุดเอาพริกกระเทียมผัดใส่เต้าหู้แล้วก็ใส่หัวไชโป๊สับจากนั้นเสร็จแล้วก็ใส่ไข่เอาเส้นที่เราลวกดีๆอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับคลุกซีอิ๊วใส่น้ำมันหน่อยแล้วกลับลงไปผัดใส่ถั่วงอกใส่กุ้ยช่ายปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลทรายพริกไทยแค่นี้เองสุดยอดครับอร่อยมากแต่ท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบเนื้อสัตว์ไม่ต้องใส่เลยเลยน้ำปลาเปลี่ยนเป็นซีอิ๊ว นะครับกุ้งแห้งก็ไม่ต้องใส่ใส่แต่ไข่ผัดถังแตกคือผัดแบบไม่ต้องมีเนื้อสัตว์ไม่ต้องลงทุนเยอะเพียงแต่มีผักเยอะมีเส้นก็ผัดได้แล้วท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่มาฝากท่านผู้ชมและเชื่อว่าท่านผู้ชมลองไปทำดูทานที่บ้านนะครับจะได้ความอร่อยเหมือนกับผมนั่งชิมอยู่ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมครับมีหนึ่งเมนูรอท่านผู้ชมอยู่นะครับแต่ตอนนี้ไปเอาใจคนชอบเส้นในช่วงกิเลนคู่ชวนชิมครับเดี๋ยวกลับมาอีกหนึ่งเมนูครับ
ช่วงกิเลนคู่ชวนชิม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงกิเลนคู่ชวนชิมค่ะพบกับอ้อมเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะอ้อมก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ คนรักเส้นทั้งหลายเนี่ยมาชิมก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆแล้วตอนนี้อ้อมก็อยู่ที่ริมถนนงามวงวานกับร้านนี้ค่ะเจ๊พินเย็นตาโฟเจ้าเก่าดั้งเดิม ร้านนี้เครื่องเยอะเครื่องแน่นมากๆแถมยังอร่อยสุดยอดอีกสวัสดีค่ะ โอ้โหน้ำซุปหอมมากค่ะคุณผู้ชมค่ะสั่งเลยก็แล้วกันนะคะวุ้นเส้นเย็นตาโฟยำแห้งหนึ่งชามค่ะ ความอร่อยเริ่มจากการนำวุ้นเส้นมาผ่านน้ำเล็กน้อยนะคะนำมาลวกพร้อมกับผักบุ้งราดซอสเย็นตาโฟใส่พริกเผาน้ำมะนาวปรุงรสจนเข้าที่นะคะตามด้วยเครื่องเย็นตาโฟแบบไม่มีกั๊กเต็มเต็มชามเลยล่ะค่ะเสร็จแล้วก็ไปเสิร์ฟพร้อมกับซุปกระดูกหมูร้อนๆไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ มาชิมเส้นกันก่อนเลยนะคะวันนี้อ้อมสั่งเป็นวุ้นเส้นค่ะ ช่างน่าทานอะไรอย่างนี้ วุ้นเส้นเขาเหนียวนุ่มแล้วก็เขาปรุงมาให้เป็นรสชาติต้มยำเย็นตาโฟที่หวานนิดๆเค็มหน่อยๆแล้วก็มีความเปรี้ยวความเผ็ดด้วยนะคะนี่เกี๊ยวปลาก็มี เข้ากันมากๆกับเย็นตาโฟต้มยำต้องขอบคุณเจ๊พินมากๆทางรายการก็มีผลิตภัณฑ์ตรากิเลนคู่มอบให้ค่ะเสาร์หน้าห้ามพลาดนะคะมีร้านเด็ดๆมาฝากแน่นอนวันนี้อ้อมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์กิเลนคู่ เหนียวนุ่มอร่อยคุ้มราคา